มักหลายค่ะ มื้อนี้เตรียมชุดมาให้สองสามชุดต่อคนค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่หนาวกันค่ะ กะดีอย่างค่ะ เพราะมันบ่มีลมค่ะ เพราะว่าลมมาก็คือมันบ่แม่นลมหนาวนะคะ มันเป็นลมแบบว่าลมร้อนนะคะ ก็เลยแบบว่าซอยได้ไปหลายเติบ น้ำนะคะ น้ำเขียวมรกตนะคะ งาม น้ำเขียวงามงามค่ะ เขียวมรกตงามอีหลีค่ะ แต่ว่าน้ำนะคะ จะบอกให้ เย็นปานว่าน้ำในตู้เย็นค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เล่นกันได้ค่ะ ผู้พ่อตอนแรกลงไปตอนแรกฮ้องโอยค่ะ เพราะว่าหยัง น้ำมันเย็นค่ะ เมื่อตอนนั้นก็ลงไปเล่นแล้วค่ะสักพักหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นบ่จ่มว่าหนาวค่ะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นมาแบบว่าทราย มันยอมรับว่าทรายนี่ร้อนแฮงค่ะ เพิ่นก็เลยแบบว่าโอเคค่ะ เพิ่นก็เลยบ่หนาวปานใดค่ะ ส่วนมันน่ะคือเก่าค่ะ เสื้อแขนสั้น แต่ว่ามันคือเสื้อสั้น เป็นแบบนี้ค่ะ เฮ็ดให้เป็นเสื้อแขนยาวได้ค่ะ ก็ซอยกันลมได้ค่ะ กันหนาวได้ แม่น้อยเป็นคนที่ขี้หนาวค่ะพี่น้อง แต่ว่ากะขี้หนาวแล้วก็บ่ได้เจอฮ้อนก็จะบ่ฮ้อนค่ะเนาะ บ่เพียงพอ ไม่เพียงพอเลยค่ะ ข้างหลังงามแฮง โอ้ งามแฮงค่ะ เทือกเขาด้วยที่ว่าสายหมอก สายหมอกคลุมด้วยสายหมอกนะคะ งามค่ะ พ่อจอนเพิ่นมักเล่นค่ะ เพราะว่าแม่น้อยคิดว่าอันนี้คือทรายนะคะ แม่น้อยคิดว่าน้ำทะเลเพิ่นพัดขึ้นมา แล้วเพิ่นถืกความแห้งความร้อนนะคะ เพิ่นก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ผู้บ่าวเป็นนอนกับผู้บ่าวจอนเพิ่นเล่นตอนนี้ค่ะ เป็นก้อน เป็นแผ่นเลยค่ะ เห็นปะคะ แม่นหมดเลยค่ะ มันก็เป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันจะปนกับทราย ปนกับทรายดำนะคะ ปนกับทรายดำ ทรายบ่นุ่มคือทรายบ้านเฮานะคะ ทรายค่อนข้างที่จะหยาบเนี่ย แต่ว่าถือว่าเป็นทรายที่ค่อนข้างที่จะดีมากที่สุดเท่าที่แม่น้อยไปทุกทะเลมานะคะ น้องหมา <laughs> เพิ่นแล่นค่ะ เพิ่นดีใจ ฟรีดอม พ่อลูกม่วนกันค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ในน้ำแล้วมันก็บ่หนาวค่ะ อันนี้น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ อยู่บ่ไกลแม่น้อยเด้อค่ะ เพราะว่าแรกๆ ถ้าลงไป ก่อนจะลงไปน้ำมันจะหนาว จะเย็นเยือกเลยค่ะ จะฮ้องโอยแทบทุกคนเลยค่ะ นะคะ สำหรับโต้คลื่นนะคะ ม่วน มื้อนี้ผู้บ่าวเพิ่นลืมเอา อาจจะก็โต้คลื่นบอร์ดปะคะ จะเป็นบอร์ดเป็นโฟมนะคะ เพิ่นหลง เพิ่นลืมเอามาค่ะ จ้าพ่อลูก เออ ผู้บ่าวข่อย ผู้บ่าวแม่น้อยดีใจค่ะ เพิ่นเพลิน เพิ่นม่วนค่ะ นี่คือความสุขของคนเป็นแม่นะคะเนาะ เห็นลูกเล่นแล้วก็ม่วน บ่งอแงนะคะ ว้าลูก ผู้บ่าวจอด <laughs> มากหลายค่ะ จอดระวังนะลูก stand on นะ มันเจ็บนะลูก พิวเลยขี้ดินทรายค่ะ <laughs> หาเก็บไปหาเก็บอันที่เป็นก้อนเป็นก้อนนะคะ เห็นนะคะ ครับ คุณบ่ลูก โอ้ เออ เออ บ่ลูกเล่นมานั่นบ่ หนูทำอะไรลูก หนูจะทำอะไร <laughs> เนี่ยค่ะ เมฆมาคลุมนี่ค่ะ ก็ซอยลดความร้อนได้หลายเติบค่ะ ผู้บ่าวเพิ่นนอนอาบแดดคือเมื่อวานค่ะ เมื่อวานหลับนะคะ เมื่อวานเพิ่นนอนอาบแดดเพิ่นหลับอีหลีค่ะ พอลูกเขาคือจะขึ้นมาแล้ว <laughs> แม่น้อยเริ่มหิวค่ะ แม่น้อยเริ่มหิว บ่ได้เอาหยังลงมากินนำค่ะ กองทัพทหารเริ่มสร้างบ้านสร้างเมืองแล้วค่ะ <laughs> ขุดค่ะ ขุดกำแพง เล่นกับลูก พ่อเล่นกับลูก สิสำเร็จบ่มื้อนี้ <laughs> สิสำเร็จบ่คะมื้อนี้ ขุดหลุมค่ะ <laughs> ขุดหลุมบังหยัง บังลม บังวิว ลงลึกค่ะ ผู้บ่าวเป็นดอน บ่เห็นผู้บ่าวเป็นดอนค่ะ น้ำลงค่ะ เห็ดโวลเคโน บ่เห็นผู้บ่าวเป็นดอน เห็นแต่หัวแวบๆ ลงเลิกเติบค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาที่ 5 โมงครึ่งค่ะพี่น้อง ก็ถึงเวลาใกล้จะกลับบ้านค่ะ คนก็เริ่มทยอยกลับกันไปละค่ะ แม่น้อยก็เลยสิมาล้างแขนล้างขาค่ะ ผู้บ่าวลงเล่นน้ำอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง วิวนะคะ น้ำลงค่ะ น้ำลง ลงหลาย ลงลึกแฮงค่ะ งามแฮงค่ะพี่น้อง งามอีหลีค่ะ มาม่วนกันค่ะ น้ำกำลังไหลลงค่ะ วิวงามสุดยอดเลยค่ะ แบบผ่อนคลาย อันนี้น้ำลงชายหาดเพิ่นยิ่งแบบว่าใหญ่กว้างกว่าเก่าค่ะ งามค่ะพี่น้อง คนก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วค่ะ บรรยากาศค่ะ ผู้บ่าวแปนดอนขุดหลุม คนก็เริ่มกลับกัน เริ่มกลับกันแบบว่าเริ่มหลายค่ะ ก็มีแม่มีแน่มานะคะ แต่หากบ่หลายคือแรกๆ ค่ะ เพราะตอนนี้ก็ช่วง 5 โมงแลงค่ะ 5 โมงครึ่งแล้วนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมงแลงแล้วค่ะ อีตาเว็นก็ยังอยู่เทิงฟ้าค่ะ คนก็เริ่มกลับกันหมดแล้ว อีตาเว็นนะคะ น้ำลงหลายไกลเติบค่ะ มื้อนี้ถือว่าโชคดีค่ะ มาแล้วว่ามันบ่ฮ้อนแฮง แล้วก็บ่ลมแฮงนะคะ ก็ถือว่าโชคดีค่ะ ทะเลหาดทราย หาดทราย ทรายนุ่ม <laughs> ทรายนุ่มค่ะ แล้วพอลงไปลึกๆ ก็น้ำนุ่มค่ะ เพราะว่าพอน้ำไหล น้ำออกไปค่ะ ตอนนี้ช่วงเวลาที่น้ำลงนะคะ กะหาดทรายกะนุ่มค่ะ งามค่ะ เหมาะสำหรับบ่าวสาวมาจอดรถนอนค้างคืนนะคะ โรแมนติกนะคะ น้ำก็สิลงก็สิขึ้น แม่น้อยบ่แน่ใจว่าสิขึ้นฮอดไสฮอดพุ้นบ่ บ่แน่ใจนะคะ แต่ว่าช่วงที่แม่น้อยมานี่ค่ะ กะน้ำกำลังฮอดหม่องผู้บ่าวเป็นดอนเลยค่ะ ค่ะพี่น้อง แม่น้อยนั่งไปนั่งมาเห็นหยังดำๆ ว่าซั่น ไปเบิ่งกันค่ะว่าเป็นโขดหินหรือว่าเป็นของมีชีวิตบ่ ผู้บ่าวแม่น้อยเล่นอยู่หั่นค่ะ ตอนนี้น้ำลงแฮงค่ะ ลงสุดๆ ค่ะ เป็นเวลาที่ช่วง 6 โมง 15 นาทีค่ะ อีหยังดำๆ เป็นตาย้านแท้ เพราะว่าอยู่นี่บ่มีหยังขึ้นนะคะ มันบ่มีอีหยังเลยค่ะ มันแบบว่าแป๊บเดียวสีดำโคโลอยู่นี่ค่ะ มันคืออะไร อ๋อ เสื้อผ้าของใครสักคนหนึ่ง เสื้อผ้าค่ะ แม่น้อยก็ว่าแต่อีหยัง ผู้บ่าวเล่นอยู่หั้นค่ะ งามแฮงค่ะ ตอนนี้ เป็นอะไรที่สวยงามแฮงค่ะ เบิ่งนะคะ เป็นถุงพลาสติกค่ะพี่น้อง พลาสติกที่ถูกพัดเข้ามานะคะ ผู้บ่าวแม่น้อยเล่นอยู่หั้น งามแฮงค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่ามันสะท้อนแสงนะคะ เป็นประกายสีทองค่ะ สีทอง เป็นคือแบบว่า คือเพชรพลอยค่ะ มันเหลี่ยมยุบๆ ยับๆ ค่ะ อันนี้น้ำลง ที่เช้ามาเห็นช่วงเขียวๆ อยู่บางหั้นค่ะ แต่ก็เริ่มแบบว่าบ่มีน้ำเขียวนะคะ ก็เป็นตาย้านค่ะ อาจจะเป็นแบบว่าเลิกลงไปนะคะเนาะ ย่างตามหาดชายหาด เพิ่นบอกว่าถ้าย่างไปสุดทางนี้ค่ะ ก็จะมีถ้ำนะคะ แต่ว่าถ้าไปก็ต้องฟ้าวมาค่ะ เพราะว่าเวลาน้ำขึ้นก็คือบ่รอดค่ะ อยู่นี่จะบ่มี เพิ่นว่าไลฟ์การ์ดปะคะ ผู้ช่วยเหลือ เวลามีหยังเกิดขึ้นนะคะ ที่ช่วยเหลือผู้คนนะคะ บ่มีนะคะ ถ้ามีหยังเกิดขึ้นก็คุณลุกนะคะ อันนี้ก็คือคนก็เริ่มหนีหมดแล้วค่ะ เพราะว่าเวลาตอนนี้ก็คือจะ 6 โมงครึ่งแล้วค่ะ ลูกแม่น้อยก็ยังม่วนอยู่ค่ะ ตอนแรกว่าจะกลับกันแล้วนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ว่าจะกลับ ก็บังเอิญว่าลูกเพิ่นม่วนกัน ก็เลยบ่กลับค่ะ บรรยากาศค่ะ รอบๆ ค่ะพี่น้อง งามแฮงค่ะ งามอีหลีค่ะ เบิ่งเลยค่ะ อันนี้คือหาดทรายมันแบบว่าลงมาแฮงนะคะ ทางนั้นแนมไปเบิ่งคือแบบว่าอายน้ำนะคะ อาจจะเป็นลมพัดขี้ดินทรายนะคะ ผู้บ่าวแม่น้อยลงมาเล่นอีกครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สามค่ะ เล่นกันบ่เบื่อค่ะ ผู้ลางคนแม่น้อยว่าไปไส แนมบ่เห็น ไปแท้ลี้อยู่นี่ <laughs> แต่อยู่ในหลุมภูเขาไฟ งามแฮงค่ะ ผู้บ่าวบ่อยากกลับค่ะ ผู้บ่าวอยากเล่นต่อ